เอาเลยครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Assetto กันอีกแล้วนะครับผมวันนี้ <laughs> เรามาแบบว่าในรูปแบบรถตุ๊กๆเนี่ยทุกคน เราไม่รู้ว่าเบรกเบสเบรกอะไรสักอย่างมันขึ้นมานี่มันคืออะไรอ่ะมันมันขึ้นมาเฉยเลยอ่ะ อันนี้คือเสียงรถนะครับผม เสียงมันก็จะ ไม่เคยได้ยินมาก่อน แล้วข้างหลังก็จะเป็นแบบว่ารูปพระพุทธรูปนะครับผมแล้วก็มีแบบว่าวัดมามีพระสงฆ์ด้วยนะ นี่ครับผมแล้วก็คันสีฟ้านะผมในรถตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะครับนนทบุรีด้วยนะดูดิ นี่ โคตรเท่นะผม แล้วก็ยังมีพวงมาลัยนะครับผมวันนี้เป็นแบบว่านักแข่งขับ ตุ๊กตุ๊กสามล้อเนี่ยนะครับมาดูกันว่าคันนี้นะครับจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผม นี่ป้ายทะเบียน สองศูนย์เจ็ดสามนะครับก็เอาไปซื้อหวยกันได้เลยนะฮะ โอเค โอเคครับผมทุกคนก็เดี๋ยวเรามาดูว่ารถตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นี้จะ เท่หรือเปล่านะครับผม <laughs> โคตรเท่นะผมไม่รู้ว่ามีในเกมนี้ด้วยนะจริง นี่ครับตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ อันนี้คือรอบๆคันนะผม ใครที่ชอบนะผมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งกันด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพลีนั่นเองนี่ก็เป็นแท็กซี่ส่วนบุคคลนะผม แต่ฝรั่งชอบนั่งนะครับคันนี้ผมยังไม่เคยนั่งเลยนะเอาจริง โอเคทุกคนก็เดี๋ยวลองไปกันเลยนะครับผม โอ้เสียงโคตรโหด เสียงเหมือนคนผิวปากเลยอ่ะ อันนี้ใช่เสียงตุ๊กๆจริงไหมน่ะ อันนี้รอบรอบห้าพันนะผมห้าหมื่นและห้าพันวะรอบห้าหมื่นแล้วห้าพันไม่รู้อ่ะ ห้าพันรอบ เฮ้ยแรงอ่ะ <laughs> เฮ้ยเขาไม่รู้ว่าคันนี้เกียร์ต้องจูนเองหรือเปล่านะ ไปครับผมทุกคนเดี๋ยวเราลองกันดีกว่า เฮ้ยคันนี้ผมต้องต้องจูนเกียร์เองนะ เดี๋ยวลองแบบว่าลองไม่จูนดูก่อน มาดูว่าเกียร์ห้านี่จะแรงหรือเปล่า ร้อยร้อยยี่ร้อยสาม ร้อยสี่ ร้อยห้าร้อยหกโอ้โห โอ้โหร้อยแปดร้อยเก้าแล้วผม วันนี้ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ โอ้ยมีหกเกียร์ โอ้รถพังรถพัง โอ้เริ่มใหม่ มีรถแรงจริงเดี๋ยวมาดูว่าเราสามารถจูนเกียร์ได้หรือเปล่านะครับอ๋อนี่ไง นี่คือเราต้องมาจูนเกียร์เองนั่นเองนะครับ What the hell man โอเคเราจะจูนเป็น เกียร์นะผมวันนี้สัก สักร้อยแล้วกันนะ เดี๋ยวมันจะหดไปนะผม โอเคเรามาจูนเกียร์ก่อนนะครับผมแล้วก็เกียร์สามนะครับ เกียร์สามสักร้อยยี่สิบโอเค เกียร์สี่นะครับผมสักร้อย <laughs> วิ่งมันแรงโคตรแรงเลยนะร้อยหกนะครับผมทุกคนเกียร์สองโอเคมีหกเกียร์เหรอเนี่ย six เกียร์นะครับผมหกเกียร์ที่หกเป็นสองร้อย โอ้ยวิ่งได้สองร้อยกว่าสองร้อยอะไรดี สองร้อยเก้าไหม <laughs> โอเคทุกคน เกียร์หนึ่งร้อยเกียร์หนึ่งห้าสิบเจ็ดนะครับผม เพิ่มเหมือนหกสิบโอเค ประมาณนี้นะครับผมอุ้ยแรงจัด โอเคทุกคนเราจูนเกียร์แล้วนะครับผม ขู่รถแรงเกิน ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปลองรถอีกหูย รอบเร็วจะจัด ไม่รู้ว่าตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์จะแรงขนาดนี้นะครับ โหมีร้านแป๊บซี่ด้วยนะทุกคน โอเคครับผม โหตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์แม่ง รอบโคตรจัดอ่ะ ตอนนี้ปาไปร้อยหกแล้วครับผม <laughs> โอ้ยตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ โหร้อยสองร้อยแล้วเนี่ย มาดูกันว่าเกียร์หกนะครับผมจะวิ่งได้เท่าไหร่นะทุกคน โอ้ตอนนี้คือตุ๊กตุ๊กเรามาดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งเดี๋ยว เคสเคโคตรเอา สองร้อยสี่แล้ว ทุกคนสองร้อยสี่อยู่แล้วว่าอะไรเนี่ย สองร้อยห้าแล้วว่าโอ้โหเบรกเบรก วิเบรกดีด้วยเนี่ยเอาจริง วิเบรกโคตรดี หรือต้องเบรกเดี๋ยวนี้ดิวะ ไม่เหมือนดีแม็กคันคันคลิปคลิปคลิปตะกี้นะครับผมคลิปที่แล้วนะครับ แบบว่าเบรกแบบไม่ได้เรื่องนะครับโอเคเดี๋ยวเราออกแบบว่าออกตัวโหดๆนะครับผม มาดูมุมมองบุคคลที่หนึ่งกันนะครับผมโอเค ภาพโอเคครับผม โอเคครับผม ไม่รู้ว่าคันนี้จะวิ่งได้เท่าไหร่นะผม โอ้รอบโคตรเร็วอะรอบแม่งโคตรมาทุกคน ทุกดูทุกคนดูเทอร์โบดิวัดบูธอะโอ้โห ไปแล้วครับตอนนี้เกียร์หกแล้วนะทุกคน สองร้อยสามสิบนะฮะโอ้โหแรงจัดๆโอเคเดี๋ยวคนแบบเบื่อเบื่อมุมมองนี้นะครับนี่ครับตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์เปิดไฟให้ด้วย เปิดอะไรเปิดตรงไหนไม่รู้นะฮะ สองร้อยหกสิบกว่า ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ แรงเกิน สองร้อยหกสิบหกนะครับผมโอ้โหสองร้อยเจ็ดต้องมาแบบนี้ โอ้โหสองร้อยเจ็ดได้อยู่ตะกี้เห็นอยู่นะ อุ้ยโคตรเอาเลยทุกคน อุ้ยสองร้อยแปดสองร้อยเก้าสามร้อยโอ้ยทุกคนดู ดูมายังวิ่งได้ต่อนะครับโอ้โห สามร้อยกว่าอันนี้คือไมค์มาทุกคนเดี๋ยวเรามาลองความเร็วว่าคันนี้นะครับ จะกี่วีนะทุกคนที่ผมบอกว่าทำคลิปมาก็ประมาณแบบสิบสามวีเนาะทุกคน สิบสามกว่าประมาณนั้นนะครับ มาดูว่าตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์เรานะครับจะจะวิ่งได้เท่าไหร่นะครับผม ผมไม่รู้ว่าออกตัวนี่เขาต้องเบิ้ลรถไว้ก่อนหรือว่ายังไงนะครับอันนี้คือผมไม่รู้นะ ผมจะลองแบบว่าแบบนี้แล้วกันนะ เอ้ยรถอะไรอ่ะมันแรงเกินน่ะ <laughs> ลองใหม่ครับผมอันนี้อันนี้อันนี้พลาดจริง โอเคครับผมคลิปหน้าใครอยากเอารถอะไรมานะผมคอมเมนต์ไว้ล่างคลิปเลยนะครับ ไปแล้วครับผม มาดูว่าเท่าไหร่นะผม อุ้ยสิบสองจุดเก้า เฮ้ยโคตรแรง เฮ้ยทุกคนรู้สึกว่าจะแรงกว่าทุกคันอีกนะเนี่ย เฮ้ยผมว่าตุ๊กตุ๊กแม่งไทยแลนด์แม่งสู้แบบว่ารถสปอร์ตได้เลยเว้ยซุปเปอร์คาร์น่าจะได้อยู่นะ ตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์ผมว่าโดนเล่นแล้วนะครับผมว่าน่าจะแบบว่ารูปพระพุทธรูปอยู่ข้างหลังนะครับน่าจะเท่จัดๆนี่ เฮ้ยรถแรงจริง สิบสองเลยนะครับทุกคน โคตรเอานะครับน้องๆ เดี๋ยวเราต้องแบบไปลองจูนรถแบบว่าโหดๆดูนะครับทุกคนเอาไว้รอบต้นๆดูนะครับมาดูว่า จะแรงหรือเปล่านะครับ วิสิบสองจุดเก้าเลยนะจริง เฮ้ยทำไปเล่นไปนะครับ อันนี้คือเพิ่งรอบแรกด้วยนะ ไม่รู้ว่าตะกี้ออกตัวแบบว่ามันได้หรือเปล่านะมันก็เลยแบบว่าเร็วนะครับ ผมขอลองออกตัวแบบว่าอุ้ย ย้ำๆดูนะครับ โอเค มาครับผมเดี๋ยวเรามาลองออกตัวกันดีกว่า แบบสไตล์ BASKERSER ไม่รู้ว่ามันถูกต้องหรือเปล่า มาดูว่ามันจะเร็วขึ้นหรือเปล่านะครับ ถ้ารอแบบว่าเบิ้ลไว้รอเลยอะ ไม่รู้ว่าความเร็วมันจะเพิ่มหรือมันจะต่ำลงนะฮะน้องๆเฮ้ยได้จริงๆด้วย สิบสองจุดสี่สี่ฮะโอ้โห โคตรเอา เฮ้ยคันนี้แรงอ่ะ <laughs> ขนาด จี ที อาร์ ยังสู้ไม่ได้เลยเหรอเนี่ย โอเคทุกคนรู้สึกว่าผมจะเหมือนจะได้ได้ทริคนะครับผมในการขับรถนะครับโอเคเดี๋ยวเราลองใหม่นะครับตอนนี้ได้เวลาที่ต่ำที่สุดได้ที่ที่เออที่ต่ำที่สุดนะครับผม The best อะไรก็คือ สิบสองจุดสี่สี่ นะครับเลขยังสวยตองสี่เลย โอเคครับผม อุ้ยอย่างเอาอ่ะ โอเคนี่ครับประมาณนี้ มาทุกคนเดี๋ยวเราจะลองลองเอาใหม่นะผม โอ้ยรอบโคตรเร็ว มาดูว่า ความเร็วจะโอ้โหลดลด ลดลงนะครับผม โอ้โหบวกเพิ่มเลยอะความเร็วว่ารู้สึกเรา จะออกตัวผิดพลาดนะครับผม เฮ้ยโคตรได้นะทุกคนโอเคทุกคนก็ใครที่ชอบนะผมฝากกดไลค์ด้วยนะครับ นี่ให้เรากลับรถใช่ไหมอ่ะ นี่มันกลับรถได้เหรอ อ๋อตรงนี้เหรอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมขอลอง พาทุกคนล้อก่อนนะ อ้าวรถติดเหรอ <laughs> รถติดเฉยเลย ใช่ไหมเนี่ย เรียบร้อยรถติดนะครับ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็มาเท่านี้ด้วยกันนะครับสำหรับตุ๊กตุ๊กไทยแลนด์นะครับโคตรแรงใครที่ชอบนะผมก็ฝากกระทืบไลค์คลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมโอเคก็ ไปกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมก็ไปแล้วนะครับบ๊ายบายติดอีกแล้ว <laughs> อะไรเนี่ยตุ๊กตุ๊กชนอะไรไม่ได้เลยนะ โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับ See you again next time บ๊ายบาย